สวัสดีครับผมสวัสดีน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาป้ากับรุด Channel อีกแล้วนะครับเนาะอ่าวันนี้ผมจะมาตกปลาสลิดนะครับพิสูจน์ดูนะครับว่ากลางคืนปลาสลิดมันจะกินก็นะฮะ เออเป็นไม้ผมเปิดไว้เมื่อตอนกลางวันนะครับไม้นี่ก็เป็นไม้ใหม่ๆเลยนะครับเหยื่อที่ผมเตรียมมาก็จะเป็นมันมักกับแคบหมูนะครับเนาะเตรียมไม้สองอย่างนะครับ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นนะคันนี้ครับ Handing นะครับ Handing เอ็กซ์ เก้า รุ่น เอ็กซ์ เก้า นะครับระยะ สามจุดเก้า นะครับ ที่ผมได้มาจากกลุ่มนะฮะตกปลาสลิดนะครับ นี่ครับผมสวยงามครับ ชันดีครับผมแข็งแรง เบามากๆครับ อุปกรณ์ผมก็ ชุดสายผมนะครับกล้องกล้องกล้อง เนี่ย ก็จะเป็นตะขอ ทุ่น สายก็ประมาณสองเมตรนะครับผม ใช่ประมาณสองเมตรนะครับค่อนข้างค่อนข้างที่จะย่อนไกลหน่อยนะครับตอนนี้ ก็ผมบอกว่าจะเห็น ทุ่น แน่นอนว่าไม่เห็นทุ่นแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะบอกอากาศนะครับเวลามันกินนะครับ ดูว่ามันจะกินก็โมโหเหมือนกันนะครับครั้งแรกของผมครับเหมือนกันนะครับผมตกเมื่อคืนนี่นะ ผมก็ไม่ได้ตกกำแต่นะครับเมื่อคืนนี้ ลองพอครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันดูครับก่อนที่จะไปดูการตกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูนะครับผม เดี๋ยวเขาจะมาเริ่มตกกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ ผมวางกล้องค่อนข้างยากหน่อยนะครับผมติดติดถนนคอนกรีตครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ตะวันลงดินแล้วนะครับเริ่มครึ้มๆแล้วครับผม นะ นะ ลองดูครับ ตอนนี้น้ำเริ่มดำแล้วนะครับมืดแล้วนะครับ อืม เสียงดังแป๊กเลยครับผมรุดครับนั่นแหละรุดแล้วครับ อืมมาแล้วครับผมแต้มแรก แต้มแรกนะครับ ค่ำๆครับช่วงค่ำๆครับผม โอ้ใส่งามครับผม ใส่งามครับ นี่ฮะท่านผู้ชม ใส่สวยๆครับ อืม โอ้จะไปดิ้นดัก ครับ โอ้ไข่อุ้มเต็มต้องเลยครับ สวยสวยสวยมัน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  มาแล้วครับหนึ่งต้นครับ ครับต่อครับผม ต่อกันเลย ต่อกันเลยเริ่มมืดแล้วนะ นี่ผมก็เตรียมไว้ฉายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ทำไมมันไม่ติด นั่น มันคือปลาอย่างครับ <laughs> ดึงจมหายจมหายเลยนะครับ ผมคิดว่าเป็นสลิดนี่แหละก็น่าจะเป็นตัวเล็ก น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ ถ้ามันกินนะครับถ้ามันกินกันคืนนี้เดี๋ยวผมจะดูอาการ ว่ามันเป็นจะได้แล้วผมจะบอก อ่า เพื่อนๆหน้าๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เสียงฟ้าร้องครึมๆครับผมเหมือนฝนจะมาครับ อย่ามาเลยนะ ใจเย็นๆ อืม มาเห็นตัวแล้วครับ ใส่งามๆ ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มมืดแล้วนะครับโอ้โหจะเห็นกันเนาะเห็นดูก้าฮะ <laughs> อูเองตอบเองแล้วครับ อืม ใส่งามครับผมนะฮะ มันมัน น้าตั้มใส่เบ็ดนะครับคุณผู้ชมใส่เบ็ดใส่เบ็ดสายนะครับ ปลาดุกค่อนข้างเยอะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานผมกับผลงานน้าตั้มนะครับเพื่อนเนาะ ที่ถนนนะครับเตรียมเลย อย่างว่าครับรถ ตรงนี้เป็นถนนซุปเปอร์ครับผม คืออากาศตอนนี้ก็ จะมาขึ้นป่าจะมาขึ้นจิ๊บน้ำจิ๊บน้ำแล้วครับ ตอนนี้ป่ามาขึ้นจิ๊บน้ำแล้วนะครับแต่ยังมีขึ้นมาเป็น ขึ้นเป็นวงน้ำอยู่ครับเป็นรอบเป็นรอบครับผม มาดูครับผม เนาะ จะได้จะได้บะฮู้นะฮะ เป็นผลลัพธ์มันจะเป็นจะได้ก็เดี๋ยวลองดูครับ นี่ฮะ โอ้ใส่ใหญ่เลยครับ บิ๊กใบเลยครับ ใส่บิ๊กเลยครับท่านผู้ชม โอ้รถมาพอดี อ๋อโถตัวนี้ไง ใส่มากครับตัวนี้ ดูครับใครอุ้มเต็มต้องเลยครับเห็นหรือเปล่ากับหู้นะครับผมยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเนาะ อ๋อสุดยอดครับผม นะฮะ เห็นก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ครับผม นะฮะ ใส่อุ้มๆครับผม มันกินแบบกระตุกกระตุกนะครับกระตุกกระตุกแล้วดึงปืดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างแรงนะครับ แต่วันนี้จะมาไขปัญหาให้น้าๆท่านผู้ชม ได้ครับได้ห่วงเนาะนี้ ยังในกลุ่มนะครับในกลุ่มก็ถามมากัน หลายท่านนะครับผมเห็นนะครับ ว่าปลาสลิดกลางคืนมันกินก็ให้นะฮะ กินครับ เดี๋ยวผมจะตกไปเรื่อยๆจนถึง มืดตึ๊บเลยนะฮะเอาแบบมืดมืดเลยนะฮะ ให้มันโหดไปเลยครับผม คลิปนี้อาจจะ มาเห็นทุ่นมาเห็นปองที่ผมตกแบบชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอาการเอา กันแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ถ่ายทำคนเดียวครับผมลำบากครับ แต่อย่างหนึ่งอุปกรณ์ผมก็ยังไม่ทันสมัยครับผมโทรศัพท์ครับ ตอนนี้ผมก็เห็นทุ่นอยู่ลางๆนะฮะ เห็นทุ่น เห็นทุ่นอยู่ลางๆ โอเค นี่ต่อ พอดีไฟแฟลชนะครับส่องไปทุ่นตะกุ้งมันสะท้อนแสงอยู่แล้วครับผมค่อนข้างที่เห็นชัดอยู่ครับทุ่น เอาละครับไฟผมส่องไว้ตรงจุด ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เป็นไฟเสริมนิดหน่อยครับผม พอเห็นทุ่นครับ เอาจะได้ไขปัญหาไปด้วยกันว่า เอ๊ะเขาอย่างนอ เอาละครับเอาละครับ อืม มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับผม สวยๆครับผม กินอยู่ครับแต่กินค่อนข้างที่จะห่างนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างครับเนี่ย ใส่งามๆครับผม มันกิน อากาศมันจะ ชัดเจนนะครับมันแต่มันจะกินห่างนะครับมันจะกระตุกตึกตึก แล้วก็จมวึบเลยนะครับ ฮะ อันนี้ก็มืดตึ๊บแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ตอนนี้ส่องไฟลงไป ใหม่ๆนะครับมันตื่นนะครับ มันแบบแตกเลยครับผม เงียบเลยครับ เลยสักพักครับผม นะฮะ ตกต่อครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับผม เนี่ย สวยงามๆครับ ดูครับ สวยๆครับผม อืม สรุปกินครับผมกินแต่ค่อนข้างที่จะห่างนะฮะเหมือนตอนกลางวันครับผม แต่มันดีอย่างคือป่าป่าตัวน้อยบกวนนะครับ ตัวเล็กไม่กวนนะครับผม เอ๊ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ ผมแนะนำนะครับเตรียมยากันยุงมาครับผม ยุงเยอะมาครับแต่วันนี้ผมเตรียมพร้อมผม เอายากันยุงมาเรียบร้อยแล้วครับพ่นเรียบร้อยครับแต่ก็ยังครบอยู่ครับยุงเยอะมาก นะฮะกลางคืนนะครับเพราะเราอยู่ข้างน้ำด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ระวังสัตว์ กลางคืนนะครับที่เรากินกลางคืนก็ ดูพยายามดูรอบๆเลยครับบดีดู <laughs> แต่หุ่นอย่างเดียวนะครับ โอเคฮะ ก็จะทายผมที่ตกไปสัก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองทุ่มกว่าครับผม เจอที่ผมใจก็เป็นมันมันมักนะครับ คือกินมันจะแห้งหน่อยนะครับเพราะกลางคืนมันคงจะมองไม่เห็นนะครับ ผมใจแคบหมูตะกี้ก็กินอยู่ครับแต่มันตอดตอดหายตอดหายครับแต่ใจมันก็โอเคอยู่ครับ ถ้าตกกลางคืนนี่ผมแนะนำเป็นยาที่มีกินแห้งๆหน่อยนะครับ ทางนี้นะครับแต่ ป่านักล่าก็ออก มากวดดูครับเป็นพวกปลาช่อนน่าจะเป็นพวกปลาช่อนนะครับ มันจะหายไปเป็นรอบเป็นรอบครับผม โอเคฮะเดี๋ยวตกต่ออีกสักแป๊บครับผมตกต่อไปเรื่อยๆสักตั้มครับผมยุงเยอะเกินครับ แต่กินครับผม พิสูจน์แล้วครับ แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ตกกลางคืนครับ ปกติผมจะตกแต่ถึงแค่ช่วงค่ำๆนะครับมาครับ นะฮะเดี๋ยวดูต่อครับผม ได้สัก ห้าตัวสิบตัวกันอย่างนี้ครับ ถือว่ามาพิสูจน์แล้วครับผม ให้หายข้องใจกันนะครับนะ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ อืม ใหญ่ครับผม นะครับสวยๆเลยครับ อืม สวยงาม นะฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมกินกลางคืนนะครับ คือถ้ากระดิกปุ๊บ สันนิษฐานเลยครับเป็นปลาสลิดครับผม นะฮะ สวยครับผม ถือว่าได้ผลโอเคครับผมกลางคืนนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะลงแล้วครับผมมีลมมาครับ มีลมฟ้าห้องครับผม ฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วครับ แล้วก็ คงจะได้ตกได้บ่นานครับ ฝน เดี๋ยวฝนจะตกใส่ครับผม นะฮะ งามๆ ครับผม สวยงามครับ นะครับ อืม เนี่ย ผู้ชมครับ โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับผมกลางคืน ค่อนข้างลำบากครับผม หมอบอกเคยชัดครับ สวยๆครับสวยๆครับผม โอ้ไข่อุ้มเต็มต้องเลยนะครับ สวยๆครับผม มันกลิ่นค่อนข้างแบบ นิ่งมากเลยนะครับ ไม่ดึงลงไปจึ๊กข้างไว้นิดเดียวเองนะครับ ค่อนข้างนิ่งมากเลยครับ ฝนก็มาแล้วครับผมลมมาแล้วครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ ผลงาน คืนนี้ครับ นะฮะช่วงค่ำ ตอนนี้ก็ประมาณ โอ้สองทุ่มกว่าแล้วครับผมสองทุ่มกว่าแล้วครับ ก็กินค่อนข้างที่จะห่างนะครับแต่คัดไส้ครับผมเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ผมอุ้มทั้งนั้นเลยครับ ประมาณกี่ตัวนี่นะฮะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงก่อนจะมืดนะครับ โอ้ไส้ใหญ่ๆครับผม ถือว่าสุดยอดเลยครับนะฮะ หมายนี้ต้องมีซ้ำครับ ก็ เย็นนี่เห็นท่านนาบนมาตกหลายท่านอยู่นะครับ นะฮะชาวบ้านบนตกหลายท่านอยู่นะฮะแต่น่าจะมามีใครตกกลางคืนครับมีแต่ผมคนเดียวนี่แหละครับกับน้าตั้มไปใส่เบ็ด อยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ น่าจะกลับไปที่พักครับผม นะฮะ ไปใส่ผม <laughs> อุปกรณ์นะครับได้เก็บแล้วครับผม ฝนเริ่มมาแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ มาถึงเวลาที่ผมต้องกลับแล้วครับผมตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วครับฟ้าห้องโอ้โหฟ้าแมบฟ้าแมบน่ากลัวมากครับก็เป็นฝนหัวปีด้วยนะครับอันค่อนข้างที่อันตรายนะครับผมต้องกลับก่อนครับผม อ่าสรุปเลยก็คือมันกินครับผมปลาสลิดกินครับแต่แต่กินค่อนข้างที่จะแตกต่างจากกลางวันนะครับคือมันจะกินกดหนิ่งกดหนิ่งเลยครับผมมันจะไม่ค่อยระแวงแต่จะกินห่างครับผมกินค่อนข้างที่จะห่างมาก นะฮะนานๆตัวมันจะกินครับตอนนี้โอ้โหฟังเสียงครับบ่ฮู้ว่าน่าได้ยินก่อนนะครับ ลมครับตอนนี้ นะฮะ เดี๋ยวต้องขอขอบคุณนะครับผม นะฮะร้าน เอส ดี เอ เอส ที Fishing นะครับผมนะฮะที่สนับสนุนคันมาฮือกับกลุ่มตกปลาสลิดโชว์ผลงานเมืองปันคมหู้นะครับผมหน้าท่านไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้าไปในกลุ่มได้ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี่นะฮะ เข้าไป ดูได้ครับผมแล้วก็เป็นลิงก์ของร้านนี่ด้วยนะครับโอ้โหความแมบครับผมผมก็กลัวขนาดครับเดี๋ยวนี้นะฮะรีบปิดคลิปกันครับแต่สรุปเลยก็คือมันกินนะฮะกินแต่ค่อนข้างที่จะห่างนะฮะแต่สำคัญเลยคือพกยากันยุงมาด้วยครับยุงเยอะมาก <laughs> นะฮะยุงเยอะมากแล้วก็ใน safety ตัวเก่าครับผมใส่รองเท้าบูทใส่ใส่รองเท้าหนาๆหรือว่าอย่างดีๆนะครับ อือหือโอเคครับผมต้องขอลาหน้าๆและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมถ้าผมได้อัพโหลดอัพโหลดลงนะครับผม ก็ฝากหน้าๆช่วยช่วยช่วยติดตามนะครับช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ตัวนะฮะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมกับกับหน้าๆที่เป็นติดตามผมมาก่อนนี่เลยนะครับเป็น เอฟ ซี ผมมาก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับคลิปนี้มันมีอย่างน่าแล้วครับผมก็ต้องขอลาลาเออขอลาหน้าๆและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.